จ้าเอ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บางแสน แล้วก็เราจะพาทุกคนนะ ไปดูที่พักวันนี้ของเรากัน ว่าอ่าที่พักวันนี้ชื่อ Blu Monkey Boutique Bangsaen นะคะ เดี๋ยวด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ตามมา สวัสดีค่ะ จองผ่าน Agoda ไว้แล้วค่ะ ได้ห้องแล้ว เราได้ห้อง แล้วนะจ๊ะ ชั้นสี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูบาย เฮ้ยไม่มีลิฟต์เหรอ จริงเหรอ แทนเข้ามาแล้ว เจนทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะ ห้องจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างเรามาดูกัน เริ่มต้นจากอันนี้อาจจะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวกินอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงหกฟุตค่ะ เตียงใหญ่เลย ประดับตกแต่งแบบนี้ ในสไตล์ของ Blue Monkey นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโคมไฟหัวเตียงสองข้าง และมีเต้าเสียบปลั๊กไฟนะสามรูทั้งสองข้างนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นไม่ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นแค่แบบเป็นเป็นกระจกที่ติดผนังไว้ให้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำไหม แค่เดนห้องน้ำสไตล์ Blue Monkey ก็ขาวดำเนาะของเขา เราก็จะมาเจอกับอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้ และมีชักโครกจ้า และก็มีฝักบัวนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมกับ นี่เขามีแบบว่าเป็นยาสระผมและครีมอาบน้ำบริการลูกค้าด้วย แล้วก็จะมีเป็นผ้าม่านปิดอย่างนี้เวลาอาบน้ำนะ เอาละห้องน้ำของเขา โอเค ถัดจากห้องน้ำเมื่อกี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ เขาก็จะมีตู้เย็นหลังใหญ่เลยนะ บริการ ในตู้เย็นนะคะ จะมีน้ำบริการ สอง ขวดจ้า นะ แล้วก็จะมีกาน้ำร้อนให้ มีกาแฟ มี shower cap มี cotton bud cotton bud cotton bud ให้นะ แล้วก็ที่นี่เขาไม่ได้มีตู้เสื้อตู้เสื้อผ้าให้เหมือนที่เราแจ้งไปเมื่อกี้ แต่ว่าเขาจะมีเป็นไม้แขวนให้ สี่ชิ้นอะแขวนเสื้อผ้า และมีทีวีจอใหญ่นะคะ แล้วก็มีตู้เซฟบริการลูกค้าด้วยนะนี่ ตู้เซฟค่ะ และเขาก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆไม่ได้พกมา มีไดร์เป่าผมบริการ ผ้าเช็ดตัวนะคะ และก็มี Wi-Fi Wi-Fi ให้ มี Wi-Fi แบบทำกรอบน่ารักเลย ให้แบบนี้เลย น่ารักดี โอเคค่ะ ในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ทุกคนห้องอ่ะเขาห้ามสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ปรับ สองพัน ห้ามเอาอาหารแล้วก็อาหารที่มีกลิ่นฉุน ผลไม้ที่มีกลิ่นฉุนเข้ามารับประทานในห้อง ถ้าลูกค้าฝ่าฝืนปรับ สองพัน บาทนะคะ และก็ตัวเองที่นี่เขาไม่มีลิฟต์อ่ะ แล้วเราอ่ะพักอยู่ชั้นสี่ใช่ปะ แล้วด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไง ต้องแบกกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋านี้ขึ้นมาขึ้นมา ชั้นสี่ ก็ เออ ก็เหนื่อย เหนื่อยนิดนึง พอขึ้นมาก็หอบนิดนึง โอเค นี่ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับที่พัก Blu Monkey Boutique Bangsaen นะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาเพื่อนๆไปพักไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ